ค่ะ คุณผู้ชมคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันกันหรือยังค่ะ ใน YouTube แล้วก็ในเพจ
ครับ
Facebook นะคะ อ่า ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยการการกดไลค์กดแชร์
กดไลค์ ใช่
นะคะ
ครับผม
อาจารย์กดแชร์หรือยังคะ
ยังเลย
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปกดแชร์ทีหลังก็ได้
เดี๋ยวไปแชร์ให้ทีหลังนะครับ
นะคะ
เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ส่งรูปมาหาผมเดี๋ยวก่อนวันที่แปดเนี่ยผมเคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับเนื่องจากว่าวันที่แปดผมไม่อยู่เดินทางไปเวียดนามนะครับแปด
ค่ะ ได้ค่ะ
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
นะยาวเลยนะครับ
แต่รายการยังคงมีอยู่นะคะ
นี่รายการยังคงมีอยู่ปกตินะครับรายการมีอยู่ปกติเราทำเทปทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะสาระดีๆยังมีเหมือนเดิมนะครับอ่ะ
มีอยู่นะคะ อ่า ค่ะ อืม
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง พระใส
ค่ะ
นะครับนั่นอยู่คู่บ้านคู่เมืองหนองคายมานานพอสมควร นะครับ พระใสเนี่ยนะครับโดย โบราณแล้วนะครับหลวงพ่อพระใสนั้นจัดสร้างขึ้นโดยพระราชธิดานะครับของพระเจ้าชัยเทษฐาธิราชนะครับ
ค่ะ
กษัตริย์แห่งล้านช้าง สร้างมาด้วยกันสามองค์นะครับนั่นก็คือพระศุกร์พระเสริมพระใสนะครับส่วนพระศุกร์นั้น
อืม
ได้จมลงที่แม่น้ำโขงนะครับเขาเลยเรียกแถบนั้นว่าเวิ้นพระศุกร์นะเวิ้นก็คือเวิ้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
<coughs> ส่วนพระเสริมนะครับอัญเชิญลงมาจากที่กรุงเทพประดิษฐานอยู่วัดปทุมวนารามนะครับส่วนพระใสนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยนะครับตามประวัติจริงๆองค์นี้ต้องอัญเชิญมากรุงเทพ
อืม
เพียงแต่ว่าพราหมณ์ที่ทำพิธีเนี่ยไม่สามารถเข็นเกวียนออกไปได้ไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดอัศจรรย์มากๆเลยนะครับเกวียนไม่ขยับนะก็เลยทำให้หลวงพ่อพระใสนั้นประดิษฐานอยู่ที่หนองคายจนถึง
อืม ทุกวันนี้
ปัจจุบันนี้นะครับตราบนานเท่านานนะครับ
อืม
ประวัติอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับเป็นศิลปะล้านช้างนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบทุกประการนะครับเรียกได้ว่า
ค่ะ
ขอได้ไหว้รับนะครับดูจากจำนวนคนที่ไปที่วัดเนี่ยผมเองก็ผ่านไปทีไรผมก็จะ
อืม
นึกถึงท่านนะครับผมก็จะมีโอกาสไปกราบนมัสการอยู่เป็นนิจ นะอยู่เป็นนิจอยู่บ่อยๆนะครับพระใสวัดโพชัยนั้นนะครับ
ค่ะ
<coughs> ชื่อวัดเนี่ยก็ชื่อวัดโพชัยมาตั้งแต่เดิมตั้งอยู่ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเป็นวัดมหานิกายนะ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเที่ยวเข้าชมได้นะครับกราบนมัสการได้วัดโพชัยนะครับเดิมเป็นวัดล้างนะเดิมเป็นวัดล้างนะครับไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยได้มีการบูรณะเรื่อยๆขึ้นมานะครับตั้งแต่
อืม ค่ะ
พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นมานะครับนะโดยประวัติว่าไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วน รูปแบบจำลองห้อยคอนะครับที่เราเห็น กันปัจจุบันนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
นะถือเป็นรุ่นแรกนะครับ โดยปกติจะแบ่งแยกกันเป็นสามแบบสามพิมพ์นะครับนั่นก็คือหน้านาง
อืม
หน้านางแล้วก็หน้ายักษ์นะครับหน้ายักษ์ก็คือที่จะนำออกอากาศวันนี้นะครับแต่บางคนก็เรียกหน้าสุโขทัย
ค่ะ อ๋อ
นะเรียกให้เพราะๆหน่อยหน้าสุโขทัยและอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์สมาธินะครับ
ค่ะ
สมาธิก็ค่อนข้างหายากนะ ปัจจุบันนะครับพระใสรุ่นนี้หายากยิ่งไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับหายากอันนี้เขาเรียกหน้าสุโขทัยหรือว่าหน้ายักษ์นั่นเองนะครับจุดพิจารณาอันนี้พระอยู่ในกรอบนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะแกะนะแต่ว่าพระเลี่ยมเดิมมาจากวัดอยู่แล้วนะครับเดิมๆเลี่ยมมาจากวัดปีศูนย์ห้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ละเขาก็จะเลี่ยมพลาสติกมาให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูผ่านกรอบพลาสติกนะครับ
อืม กรอบ
จุดพิจารณานะครับในพิมพ์นี้น่าจะไม่เหมือนใครนะครับเนี่ยมองมองไปมองมาน่าจะเหมือนยักษ์ก็เหมือนนะครับเนี่ย
ค่ะ
เขาเลยเรียกว่าหน้ายักษ์หน้ายักษ์นะครับแต่ปัจจุบันบางคนก็พยายามเรียกเป็นหน้าสุโขทัย
อ๋อ
นะเรียกให้อ่อนช้อยเรียกให้หวานหน่อยนะครับนะ พระใสนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีเม็ดพลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่จะติดอยู่บริเวณ ตรงกลางหน้าผากนะครับตรงกลางหน้าผากตลอดสำหรับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้โดยปกติทั่วไปถ้าหยิบขึ้นมาหน้ายักษ์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นผมหวี
ค่ะ
นะเม็ดพระศกเนี่ย ก็คือด้านหน้าจะเป็นเม็ดนะครับเนี่ยจะเป็นเม็ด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 อย่างนี้เรียงกันใช่ไหมแต่ ด้านหลังเนี่ยจะไม่เป็นเม็ดละจะเป็นคล้ายๆเราหวีผมละ
อ๋อ
เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีรอยถากของเสี้ยนนะครับเป็นทางยาวเนี่ย เห็นไหมครับ เขาเลยเรียกว่าผมหวี
อืม
นะเขาเลยเรียกว่าผมหวีนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจุดสังเกตลำดับแรกนะนะ ลำดับที่สองมาดูความคมชัดบริเวณใบหน้านะครับความคมชัด เนี่ยดูลูกตาจมูกปากนะครับเนี่ย จำลองมาจากองค์
ค่ะ
ในวิหารนะครับพระพวกนี้เป็นพระปั๊มนะครับเป็นทองเหลืองปั๊มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมีความตึงนะครับและจะมีประกายเสี้ยนนะจะมีประกายเสี้ยนดูความคมชัดลึกเป็นหลักนะครับดูสังกตินะครับเห็นไหมครับสังกติเนี่ยหนาใหญ่ล่ำนะครับเอกลักษณ์ของพระใสรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีรอยลานจะมีรอยเสี้ยนหนาๆอย่างเงี้ยจะมีรอยลานเห็นไหมครับบริเวณคอเนี่ย เนี่ยมักจะปรากฏให้เห็นนะครับเนี่ยเส้นคอเห็นไหมครับแล้วจะมีรอยเชื่อมจากใต้คางนะครับเนี่ย
ค่ะ
เชื่อมเข้ามาปึ๊บนะครับ พระปั๊มเนี่ยคุณสมบัติก็จะมีประกายเสี้ยนเหมือนกันนะครับอันนี้เสี้ยนเขาจะไหล นะไหลออกด้านข้างนะครับเสี้ยนจะไหลออกด้านข้าง นะ มีตัวตัดนะครับมีตัวตัดเพราะฉะนั้นแล้วตัวตัดจะหยาบนะครับนี่มองจากด้านบนยังพอมองเห็นนะครับนี่คือร่องรอยของตัวตัดนะ
ค่ะ
ตัวตัดจะหยาบๆนิดนึงนะครับถ้าตัวตัดละเอียดละเอียดอันตรายนะครับตัวตัดช่องไฟเนี่ยต้องหยาบๆนะครับเนี่ยความถี่ความห่างนะครับต้องหยาบอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
นะด้านข้างไม่ว่าจะเป็นด้านข้างแขนนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวตัดหยาบเช่นเดียวกันนะมาดูสรีระโครงสร้างนะครับดูความคมชัดเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับพระจะมีรอยลานอยู่ทั่วองค์เนี่ยปรากฏจะเป็นใยเป็นใยอย่างเงี้ย รอยลานพวกนี้ต้องคมนะครับคมชัดลึกเลยนะคมชัดทุกอนูนะครับแล้วพิมพ์นี้นะครับบริเวณขาช่องว่างระหว่างขากับมือเนี่ยมือที่วางพาดอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นประกายเสี้ยนเห็นไหม
อื
นี่จะเห็นประกายเสี้ยนรอยครูดนะจะมีรอยครูดคมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ
ม
เนี่ยบริเวณสันนะครับสันแข้ง เนี่ยไหลเข้าหามือนะครับเนี่ย เลยเหนือมือขึ้นไปก็จะมีนะครับเห็นไหมครับ พวกนี้จะวิ่งเป็นทิวเลยนะครับจะวิ่งเป็นทิวแถวเลยนะและที่สำคัญนะครับบริเวณเอว บริเวณนี้จะมีลายขวาง จะมีลายเส้นขวางเนี่ยเห็นไหม รอยถาก เนี่ยหลายๆซี่หลายๆซี่ เสี้ยนพวกนี้ต้องคมนะครับคมชัดลึกมากนะครับดูรอยลานพวกนี้ต้องมีความคมนะครับคมชัดลึกเท่านั้นนะครับ มือนะครับมือมือที่วางอยู่นะครับคมกริบเลย อ่าคมนะครับนิ้วมือ นะนิ้วมือนะครับยาวเป็นปีกล้วยนะครับแต่ในช่องว่างนะครับช่องไฟ นะช่องไฟเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนวิ่งขวางอยู่
ค่ะ
จะมีขีดขวางไว้อยู่นะครับตึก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 อยู่ตามร่องนิ้วนะครับ ทุกนิ้วเลยนะครับ ถามว่าเก๊ใกล้เคียงไหมเก๊ก็ใกล้เคียงนะครับมีความคล้ายแต่ไม่เหมือน นะครับมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนความคมเขาจะถอยไปนะครับเนื่องจากว่าเขาขึ้นเอ่อเขาถอดมาแล้วเนี่ยความคมชัดมันจะหายไปพวกประกายเสี้ยนพวกรอยครูดอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับมันจะไม่คมแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะไม่คมชัดลึก นี่ขนาดเราดูในกระจกนะ
ค่ะ
ดูในกรอบเลี่ยมเลี่ยมเนี่ยเนี่ยดูความเออดูความคมเลย
ยังคมเลยเนาะ
คมแบบโคตรๆเลยแขนใหญ่ นะครับมือเรียวนะครับแขนใหญ่ล่ำเห็นไหมครับ รอยครูดนะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังสังกติก็มีความคมนะครับเห็นไหมครับคม ชัด ลึกนะครับเห็นไหมรอยแตกรอยลานนะครับพวกนี้นะครับตำแหน่งเดียวกันนะพระเป็นพิมพ์เดียวกันถ้าเป็นพิมพ์หน้านางนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หน้านางประทานโทษหน้ายักษ์นะครับต้องมีรอยแตกบริเวณนี้นะครับด้านบนด้านขวามือของสังกติอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ฝั่งขวา
ค่ะ อืม
จะจะมีเดือยโผล่มาหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับสามเส้น สี่เส้นนะครับแล้วจะมีเส้นโค้งมา นะจะมีเส้นโค้งมาหนึ่งเส้นนะครับเนี่ยจะมีขีด
อืม
ในร่องแขนนะครับร่องแขนบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินเป็นตุ่มนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีรอยถาก
ค่ะ
มีรอยครูดนะครับคล้ายๆประกายเสี้ยนแต่ก็จะเป็นตะ เป็นตะปุ่มตะป่ำบริเวณเนี้ยในซอกแขนนะครับจะมีเนื้อเกินเสมอสำหรับพิมพ์นี้นะครับเนี่ยนูนขึ้นมาเลย นะครับมันจะร่องแขนจะไม่ลึกนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ดูรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมพิมพ์สองพิมพ์สามจะมีเนื้อแตกเนื้อเกินในซอกแบบนี้แบบเดียวกันเลยนะครับนี่บล็อกเริ่มแตกแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนูนตันๆขึ้นมานะครับตันๆขึ้นมานะ
ค่ะ
ผิวผิวค่อนข้างเนอะๆหน่อยนะครับเนอะๆหน่อยแต่ก็จะปรากฏรอยครูดให้เห็น นะครับตามตัวตามตามตามองค์พระเนี่ยนะครับเนี่ยจะเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นคลื่นนะครับบริเวณด้านหลัง นะบริเวณด้านหลังนะครับสังกติเนี่ยบริเวณไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับเวลาเราตะแคงข้างดูเห็นไหม ตะแคงข้างดูขอบสังกติเนี่ยหน้าหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีขีดอ่าอันนี้ก็จะมีขีดหนาๆอยู่บริเวณนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นี่วิ่งเข้าหาซอกแขนอ่า
อืม
อันนี้ก็จะลานเป็นใยแล้ววิ่งเข้าหาซอกแขนอันนี้เป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ยนะครับนะพวกนี้ต้องคอยจดจำนะครับเนี่ยขีดพวกนี้ต้องมีความคมชัดนะครับเนื่องจากซ่อนอยู่ในหลืบนะติดทุกองค์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่เก๊ ไม่เหมือนนะครับเนี่ยรอยลานรอยอะไรอย่างนี้นะครับ หู หูก็เช่นเดียวกันหูกลางหูจะเป็นแผ่นอ่าหูจะเป็นแผ่นนะครับส่วนใหญ่หูเป็นแผ่นบางพิมพ์บางพิมพ์นะครับหูแบๆอย่างเงี้ยปรากฏรอยครูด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 เป็นซี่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 อย่างเงี้ยถามว่าเก๊สามารถทำได้ไหม
ค่ะ อืม
ทำได้ไหม
ทำได้ทำได้แต่ว่าไม่คม
อ้อ
นะครับเนื่องจากว่าพื้นบริเวณเนี้ยเป็นส่วนที่ถอดติดง่ายแล้วนะมันไม่ได้ซ่อนไว้ตามหลืบตามอะไรมันเป็นแผ่นแบนๆแบๆอย่างเงี้ยมันก็ถอดง่ายแล้วนะครับความคมชัดของเม็ดพระศกนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
คมทุกเม็ดเลย
อืม
ทุกเม็ดนะครับต้องคมนี่คมมาก คมแล้วลึกนะครับของเก๊จะเบลอๆนะ
อืม
นะของเก๊จะเบลอๆแล้วตัวตัดละเอียดนะครับจำไว้เนี่ยตัดข้างละเอียดไม่หยาบนะครับถ้าเป็นช่องไฟหยาบๆโอกาสแท้ค่อนข้างสูงนะครับ นี่เม็ดพระศกนะครับ คมทุกอนูนะคมชัดลึกคอนะครับบริเวณใต้คอก็จะมีรอยลานเหมือนกัน นะใต้คอก็จะมีรอยลานเห็นไหม จะมีเส้นลานๆเชื่อมหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นเนี่ยสี่เส้นนะครับอันนี้เฉพาะพิมพ์นี้นะ
อืม อืม
พิมพ์หน้านางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
พิมพ์สมาธิก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ รอยลานเนี่ยสังเกตดูความคมนะครับความคมชัด ลึกนะครับคมมากลึกมากนะครับใต้ฐานนะครับใต้ฐานส่วนใหญ่จะตะไบนะตะไบแบบปัดมอเตอร์จะเรียบๆหน่อยนะจะเรียบๆหน่อยแล้วก็จะอุดกริ่งนะครับจะมีการอุดกริ่งเห็นไหมเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยจะมีร่องรอยของการอุดกริ่งเป็นรูปวงกลมนะครับเห็นไหมช่างเขาก็จะเจาะไปนะครับเจาะไปแล้วก็บรรจุเม็ดกริ่งพอบรรจุเม็ดกริ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอุดนะแต่รอยอุดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่มีรอยรั่วนะงานงานเขาก็งานชั้นครูเหมือนกันโรงงานก็ไม่ธรรมดานะครับปิดสนิทเลยนะปิดค่อนข้างสนิทนะครับปิดสนิทเลยนะมองเห็นเป็นวงกลมกันนั่นเองจะไม่มีรอยรั่วนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังบริเวณเนี้ยก็จะมีรอยครูดเห็นไหมจะมีรอยครูดหยาบๆใกล้ๆฐานนะครับ
อืม
มีทุกองค์สำหรับพิมพ์นี้นะครับจำไว้แม่นๆนะครับพระใสนั้นนะครับการจะดูด้านข้างได้เนี่ยต้องไปหาองค์ที่มันแกะแล้ว <laughs> เพราะแต่ละคนที่ซื้อไม่อยากแกะไม่อยากแกะพลาสติกนะครับเนื่องจากว่าความวิวเทจความเก่าของเขาความเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมในเผลอๆเนี่ยแก่กว่าอายุผมอีกศูนย์ห้ามันแก่กว่าผมอยู่แล้วนะครับเลี่ยมเดิมมาจากวัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคงความคลาสสิกไว้นะครับนี่ปัดตูดเนียนๆหน่อยนะครับปัดตูดเนียนๆบางองค์นะครับมีคำต่อคำว่ามีตัวตอกนะตัวตอกเขาจะเป็นแท่งนะครับจะเป็นแท่งคล้ายๆกล่องไม้ขีดนะครับตอกคำว่าพระใส
อ๋อ
พระใสตอกลงไปนะยิ่งมีตัวตอกยิ่งได้ราคานะครับนะแต่ถ้าไม่มีราคาไม่มีตัวตอกราคาก็จะถดถอยลงนะครับนะดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเก๊ยากอ่ะนะจำหน้าแม่นๆนะครับเนี่ยหูหูเป็นแผ่นนะครับด้านหน้าก็จะมีรอยรอยกระแทกนะครับเนี่ยจะมีรอยปั๊มปั๊มปั๊มแต่พิมพ์นี้จะมีเสี้ยนนะครับวิ่งเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกพาดอยู่นะครับเก๊ก็สามารถทำได้นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแต่ไม่คมแบบนี้นะครับอันนี้ขนาดอยู่ในกรอบนะครับเนี่ยโอ้โหสวยสดงดงามสมัยก่อนองค์ไม่กี่ตังค์เจ็ดแปดร้อย
อืม เดี๋ยวนี้ล่ะอาจารย์
เจ็ดแปดร้อยพันเดี๋ยวนี้หลายพันขึ้นมาถึงหมื่นนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นพิมพ์สมาธิพิมพ์หน้านางเนี่ยแพงนะครับแพงมากๆนะ
อ้าว ดูไม่ทันก็ย้อนไปดูได้
หน้านี้บวยสุดอ่าหน้านี้จะบวยสุดนะครับอยู่หลักพันใช่
หน้านี้บ๊วยสุด หมายถึงว่า
หน้ายักษ์เป็นพิมพ์ที่สามพิมพ์แรกหน้านางนะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาต้องขยับเอาหน้ายักษ์มาไว้บางบางคนก็จะจัดหน้ายักษ์มาไว้ที่สองมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แต่จริงๆสมาธิเนี่ยผมว่าเจอน้อย
อืม
ตั้งแต่อย่างเงี้ยผ่านมือผมหลายร้อยองค์นะหลาย
แล้วความนิยมจริง ๆ แล้วอะ อยู่ที่ หน้าไหนนะอาจารย์
ผมว่าสมาธิเนี่ยความรู้สึกของส่วนตัวนะ สมาธิหายากกว่า
สมาธิ
นานๆจะเจอนั่งสมาธิสักองค์หนึ่ง
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอสะดุ้งมาร
ค่ะ อืม
นะส่วนใหญ่จะเจอสะดุ้งมารสมาธิเนี่ยพบเจอได้น้อยนะครับ
ค่ะ เอาแหละนะ ยังไงคุณผู้ชมคะ ให้อาจารย์พักดื่มน้ำสักครู่ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเตรียมคำถามกันเอาไว้หรือยัง แต่ที่แน่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่สองสามศูนย์
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็เตรียมกดเบอร์โทรศัพท์กันได้เลย ศูนย์สองหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
หกเจ็ดหกหนึ่งพักสักครู่ค่ะ